มีน้องๆบอกพี่ครับตัวอย่างผลคิสเนะมาแล้วครับพี่ไอเราก็เห็นแล้วแต่ว่าเรามาดูพร้อมกันเลยครับผมก็ดูเย้ยอย่าลืมไป <laughs> Shopee กันนะครับผมก็ดูฮะก็เห็นว่าจะมาอัปเดตก็อีก2อาทิตย์จะมาใช่ไหมคนดูก็นับว่าน่าสนใจมากครับผมเรามาดูกันเลยว่าเป็นไงกันบ้างนะอุ้ยผลใหม่อันนี้โดยรวมดีไซน์ก็ถือว่าเท่นะครับผมก็ดูแต่พลังการต่อสู้ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าจะเทพหรือเปล่าเพราะว่า ผลใหม่มามันก็ต้องbuff อยู่แล้วเนี่ยคนดูใช่ไหมยังก็ต้อง buff เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอข้ามแล้วกันคนดูฮะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับผม คนดูเรามาดูกัน <laughs> มโหรากากูคานเป็นหมาเลย เอาว่าก็คือเวลาเดินมันเดิน2 4ขานะครับคนดูฮะก็นี่คือ skill ของท่าแรกใช่ไหมนี้ เอาว่าตอนโดดตอนใช้ skill คือสวยนะครับผมอันแต่นี่เป็นร่างหนึ่งเนาะ เป็นร่างหนึ่งที่พอเป็นฟอร์ม2ปุ๊บก็จะมีอีก skill หนึ่งใช่ไหมคนดูซึ่งก็ มี3หางเองเหรอตอนพุ่งคือเท่คนดู
Our next thing we have the X move. The X move can hit up to 3 people.
ตอนพุ่ง เท่จัดนะครับผมคนดูเหมือนจะมีแค่3หางต้องคอยเก็บเกรดนะคิดว่างั้นไม่เก็บเกรดอาจจะแปลงร่างไม่ได้หรือเปล่าก็ค่อยดูแล้วกัน เนี่ย skill <laughs> ก็คือถ้าเกิด skill นี้มันพุ่งได้นะคือเท่มากนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะแค่หมุนติ้วๆอย่างเดียวใช่ไหมแล้วไม่สามารถพุ่งตามทิศทางของอันนี้ได้นะฮะส่วนนี้คนดูฮะลูกบอลสัตว์หางยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมลูกบอลสัตว์หางนะ ดูใช้พลังยิงนะครับผมมันต้องมีอยู่แล้วท่านี้และต่อมาคนดูฮะเรามาดูในส่วนของ ฟอร์มที่แปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยกันนะครับผม
All right, so this transformation is looking clean.
ฮะ มันดูกลางๆนะ <laughs> ดู กลางๆอยู่แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมแมมมอสสวยกว่า
Oh yeah, the Mangler went crazy. Now look at the dash.
ตอนแปลงร่างแต่ ก็
Has its own dash animation too.
skill ผมว่ายังก็ต้องให้คิซึเนะนะเพราะว่า skill ผมชอบแบบลายเอฟเฟกต์อลังการด้วยคอมระเบิดอะไรเงี้ยคนดูโทรศัพท์พังอะไรเงี้ย
Jump animation too. Oh yeah. You can use yourself as a mount.
และที่ สำคัญกว่านั้นคนดูหากเราแอรี่นะครับผมแอรี่
So if an ally hit my no,
ปุ๊บใช่ไหมคนดู
if you're with your ally,
เราสามารถ ให้เพื่อน
he can get on top of you.
ขี่หลังได้นั่นเองครับผมเป็นแบบว่าเด็กเดินอะไรเงี้ยคนดูเนี่ยอันนี้ผมชอบมากตัวนี้มันเป็น
Oh yeah.
หลายแบบง่ายๆ
You can also still use your moves and everything while you're hitting on top.
เลยก็คือสาย คอนเทนต์แบบเรานะครับผมก็ถือว่าดีมากเลยมีอะไรทำเยอะในโลกหนึ่งแน่นอนนะคนดูแท็กซี่นะ <laughs> แท็กซี่และส่วน skill ก็คือ
One explosion be
ประมาณนี้คนดูปึ๊บมาดูกัน
so.
นี่แน่ ไม่ค่อยอยากดู skill เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spoil เกินไปนะครับผมรุ่นนี้มันต้องเล่นเองเจอเองมาดีกว่านะผมว่าเล่นเองเจอเองดีกว่าเนาะและสิ่งที่ดีกว่าผลนกฟลามิงโก้ก็คือมันสามารถ เดินบนน้ำได้นะครับผม
You can only ibarber if you're transformed.
<laughs> แต่ว่าฟลามิงโก้มันดีกว่าเพราะคนดู
If you're not transformed, you're gonna drown by blow.
เพราะว่ามันสามารถที่จะบินได้นะครับผมบิน ไวด้วย
You just gonna drown.
แต่ว่านี่เดินบนน้ำได้ก็เท่เหมือนกันนะครับผมหรือว่าเป็นเผ่าเงือกวะ ไม่น่าใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเผ่า
All right,
ธรรมดาอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธใหม่ที่เข้ามาก็คือคาถานี้นะครับผมคาถาที่บอกเลยว่า
you hear me?
skill สวยมากน่าจะเป็น ของอีเวนต์ใหม่แน่นอนแล้วก็ของแต่งตัว accessory เขาดูว่าข้างหลังมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเหมือนของญี่ปุ่น
Tough.
นะครับผมฮะเป็นเหมือนกับ
Definitely gonna rock that. Uh-huh.
พวกนักรบอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนั้นเลยและอย่างนึงก็คือมีหน้ากากด้วยเป็นหน้ากากคิซึเนะนะฮะอัน
Too many masks.
นี้
Looking for right now.
หน้ากากคิซึเนะก็
Gonna look really good with the event.
ประมาณนี้ครับผมให้เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะและสุดท้ายครับผมอันนี้น่าจะเป็นมาอยู่ในทะเลใหม่นะครับผมเพราะว่าเหมือนต้องหาสถานที่ในทะเลนะครับผมก็ทำไมถึงคิดว่างั้นแล้วไม่ค่อยดูสังเกตตรงนี้ดูดีก็คือมันจะมีในส่วนของ ความอันตรายระดับ6ก็แปลว่าเราต้องขับเรือไปเรื่อยจนกว่าจะเจอที่นี่ใช่ไหมก็น่าสนใจเหมือนกันนี้นะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูก็แล้วกันสลับในส่วนของตรงนี้นั่นเองว่าเดี๋ยวอัปเดตมาเราค่อยมาเจอกันแล้วกันส่วนตรงนี้นั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Blox Fruits <laughs> แต่แย่กว่านะบัตรเบสเองครับผมซึ่งมีอัปเดตดาบมาด้วยนะผมโคตรน่าสนใจ แย่แค่ไหนคุณดูภาพป่ะวะน้องขนาดผลเวนอมเรายังไม่รู้เลยว่ามันคือผลเวนอมครับผมก็เด้อแต่จะว่าอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้ครับขนาดแอดมินก็ยังมาเล่นแบบนี้ครับผมดูฮะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปลอง test ลองเจิมดูกันแล้วกันนะครับผมว่าแม่มันจะปั่นจะกาวแค่ไหนมันจะ bad แค่ไหนโอเคเข้ากันแล้วกันนะเขาดู <laughs> เงี้ยจริงว่าไงเบคอนเทพนิกะเอ้ยอย่าบอกนะเขาดูนี่ผลไฟอย่างนั้นเหรอมาขนาดผลปีศาจยังไม่เป็นผลนะครับผมเอสยังไม่ตายเอสยังมีชีวิตอยู่อย่าบอกนี่ผลพระ <laughs> ผลพระแค่โอ้ <laughs> ผมว่าเราควรจะสุ่มผลปีศาจก่อนอันดับแรกเลยนะครับผมสำคัญมากๆเรามาลองดูกันเลยว่าได้ผลอะไรนะครับผมเฮ้ยย่าฮึบ เว้ยผลเวนอมคุณดูฮะเราคาดหวังสุดเลยสำหรับผลเวนอมเรามาดูกันว่าเป็นยังไงอันดับแรกเรากินแล้วนะครับผมตอนนี้ฉันกินผลระดับ mythic แกไม่รอดแน่ด้วยท่าถ้าลูกบอลเวนอม ลูกบอลเวนอมโอ้โหหลบได้หลบได้โคตร bad bad จริงอุ้ยแต่ว่าเหมือนอยู่นะคุณดูฮะมันต้องมีก้อนพิษใช่ไหมอันนี้ก็คือก้อนพิษของเราถ้าเกิดแกเข้ามาอยู่ในวงนี้แล้วก็พิษจะแดกแกโอ้ยร่างไฮด้าก็มีคนดูเอาลองดู <laughs> มึงกลายเป็นฉลามคนดูมึงกลายเป็นฉลามฉันจะกินแกแกไม่รอดนี่แกไม่รอดนี่แกไม่รอดแต่มันจะโคตร มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้ยิงได้อย่างเดียวนะครับผมและนี่ครับผมก็คือไคโดเวอร์ชั่นที่กินผลปีศาจเวอร์ชั่นผลสมายเข้าไปถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดกลายเป็นร่างไฮบริดแบบนี้นั่นเองครับผมก็ดูฮะนับว่าน่าประหลาดใจยิ่งนัก <laughs> ไคโดเวอร์ชันมีหัวและนี่แหละครับผลแพ้ที่เราต้องการนะเรามาลองดูกันเลยสลับผลสปิริตครับผมว่าเป็นยังไง กินละโอ้ย <laughs> เรามีซุดกับโพมิทิอุสด้วยคนดูแต่เป็นเวอร์ชันเหลี่ยมนะครับผม โอ้ยคนดูสปิริตคนดูเราสามารถเรียกตัวของเรามาได้ฮะสามารถเชิญตัวเราได้แล้วมันทำเพื่ออะไรมันเดินไปไหนนะเดี๋ยวก่อน โอเคคนดูเดินระเบิดตายแกต้องดูพลังน้ำแข็งของฉันดูพลังน้ำแข็งของฉันเข้าไปนี่แน่ไงล่ะแรงไหมแรงไหมฉันปลุกวิญญาณร้ายมาแล้วตัวฉันอีกคนหนึ่งสู้ๆไปเลยจากการมันแล้วก็ยิงเลเซอร์โอ้โหโคตรกากเลยคนดูผลนี้โคตรกากอุ้ยดูนี่คนดูผลแมมมอสนะฮะอันนี้ถือว่าทันอัปเดตนะ <laughs> แมมมอสเวอร์ชัน low cost นะครับผมถือว่าทันอัปเดตเนี่ยอันเนี้ยทันจริงขนาดผลแมมมอสยังมีอ่ะคุณดูคิดว่าไงวะอ๋อเขาดูเราสามารถสุ่มได้ชีวิตละ1ผลนะครับผมถ้าเกิดเราตายก็สามารถสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับผมก็ถือว่าน่าเศร้ามากๆและซึ่งตอนนี้เราก็ทำการสุ่มได้ผลฟีนิกซ์มาครับผมเราค่อนข้างคาดหวังกับผลฟีนิกซ์มากว่ามันต้องเท่แน่นอนเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงว่าอันดับแรกเลยดูท่าก่อนละกันนะครับโอ้ยทำไมแกเหลือแค่ตัวเดียวแขนของแกและพรหมิทุตของแกหายไปไหน <laughs> แขนหายก็ดูเขาก็ไปเดินพายุสมัยแน่นอนแกต้องโดนนี่เลยท่าบีบอยของฉันบีบอยทำไมวะ <laughs> ทำไม แล้วก็ยิงพลังใส่ครับผมตามด้วยฮิวผมซูเปอร์ไซย่าเลือดไม่ลดพลังไม่จำกัดไงล่ะตอนนี้เราไปอมตะแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ไงต่อยธรรมดาเลยมึงต่อยธรรมดา มีผลปีศาจไม่สำคัญขอแปลงร่างเลยโอเคคนดูตอนนี้ <laughs> เรากลายเป็นฟีนิกซ์เวอร์ชันมีแต่หัวนะครับผมอย่าบอกนะที่เราเห็นกระสือก็คือตัวนี้อย่างนั้นเราคนดูเรากลายเป็นกระสือแล้วอย่างนั้นเหรอครับผมถ้าเกิดเราอยู่ร่างฟีนิกซ์จะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ขอลองดูมาเจอท่าหน่อย โอ้เล่นโคตรยากว่ะคนดูเล่นโคตรยากอย่าเข้ามา ยอมแพ้กูโดนอีกแล้วว่าแต่นี่คืออะไรอะคนดูลองดูไหม ลองดูไหมอ๋อเรียกเจ้าทะเลได้นะครับผมน่าสนใจจัดมาคนดูอยากเห็นมันก็เป็นยังไงสำหรับการเรียกเจ้านะครับผมโอเคคนดูฮะผมขอเดาว่ามันต้องเรียกตรงนี้เพราะมีน้ำแค่ตรงนี้นะครับผมดูซิเป็นยังไงเฮ้ยมันจะทะเลอย่างนั้นเหรอคนดูโคตรกากโอ้ Leviathan คนดูเราเรียก Leviathan นะครับผมเกมอัปเดตของจริงว่ะคนดูมี Leviathan ด้วยนะครับผมโอ้ยคนดูผลพานะครับผมคนดู เรามาลองผลพากันหน่อยเป็นยังไงนะฮะนี้ดูเขากำลังสู้กันเดือดมากตรงนั้นมีแค่2ท่าเองเหรอ แค่2ท่าเองเราสามารถขยายร่างยักษ์ได้ว่ะ โอ้โห รถโคตรแรงคนดูโดนทีแม่งหายไปเป็นข้อเลยนะครับผมแกไม่รอดแน่เจอพลังของฉันเจอพลังของฉันนี่เลย Big Explosion ตายโอ้โหโคตรแรงนี่แหละผล OP คนดูผล OP สุดโกงเจอกูวงนัวใช่ไหมเจอวงนัวนะครับผมตอนนี้เหมือนว่าผลไฟจะได้เปรียบมากๆนะครับผมเจอ Explosion Big Explosion <laughs> กระเด็นเบคอนกระเด็นอย่านะใครโดนไล่อย่าเบคอนต้องเจอฉันโอ้โหมันจะมาล้างแค้นก็ดูมันจะมาล้างแค้นเราเดี๋ยวก่อน Big Explosion <laughs> กระเด็นเบคอนกระเด็นสุดขอบ map แกไม่รอดแน่เบคอนเรียบร้อยก็ดูเบคอนตายผลนี้โกงสุดแล้วก็ดูผลพ้าโกงสุดเลยนะครับผมว่าตรงนี้วงนัวหลายคนก็ดูขออนุญาตใช้ หาจังหวะดีๆกูจะตาย นี่แน่กระเด็นไปซะ <laughs> กระเด็นไปซะแล้วกูตาย โอเคสุ่มผลใหม่นะครับผมแล้วเราก็ได้ผลเสือมาคุณดูครับผลที่แพงที่สุดในตอนนี้นะครับผมเอามาลองกลายเป็นเสือดูไหม ลองกลายเป็นเสือดูนะครับผมท่าไหนวะโอ้โหเดี๋ยว หมุนซะเป็นโมจิเลยคุณดู <laughs> หมุนซะเป็นผลโมจิเลยเงาอ่ะตอนนี้เราได้กลายเป็นเสือร้ายแล้วคุณดูฮะดูยังไงก็น่ากลัวและตอนนี้มีคนอยู่ในน้ำเยอะมากสมควรแก่เวลาที่จะทำการเสก Leviathan มาเพื่อฆ่าคนนะครับผมยาโอ้โหผลมังกรโคตรโกงดูดิมันยิงไอ้ปืนกลเลยนะครับผมนี่ไงเรียก Leviathan แล้วกันทุกคนต้องไปลุมตี Leviathan แน่นอนตอนนี้ทุกคนกำลังมาตี Leviathan กันคนดู <laughs> ตี Leviathan กัน Leviathan ตบตายเลยโอ้โหตีโคตรแรงดีนะไม่ทำร้ายเจ้าของแต่เจ้าหมอนี่ไม่เกรงกลัวเลยคนดูเจ้าหมอนี่ตี Leviathan ไม่เกรงกลัวเลยเราจะข้ามอีกทีคนดูฮะเราจะทำการตีมันอีกทีนึงเพื่อแผนของเรานะครับผมตอนนี้และนี่คือเหล่าสมาพันธ์ล่าเจ้าคุณดูฮะพี่ชายผู้ไม่เกรงกลัว Leviathan แล้วก็เบคอนก็ตายไปแล้วนะครับผมมีเจ้าหมอนี่กำลังต่อสู้ Leviathan และกำลังโดนยิงกูจะตายกูขอรีตัวก่อนเลยหาผลปีศาจใหม่มังกรตอนนี้ใกล้ตายบอกเลยแกไม่รอดแน่หากโดนพลังของฉันนี่แน่ <laughs> ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงโอ้โหไม่โดนไม่โดนแต่ Leviathan ต้องเจอเรียบร้อยคุณดูตายแต่เราน่าจะโดนล้านนะครับผมคุณดูฮะน่าจะโดนล้านนะครับผมอย่านะเจ้าพิษอย่านะอย่านะนี่เนี่ยเจอพลังปืนของฉันแกไม่รอดไงล่ะผมบอกแล้วผมตึงแล้วนั่นก็ยังล่า Leviathan กันต่อนะครับผม Leviathan แม่งตีแรงจัดเลยคนดูตายหัวตายเรียบร้อยตายกันหมดเหลือเบคอนตัวเดียวมึงตายกันหมดเลยมึงฆ่าทั้งเซิร์ฟเลยครับผมแล้วเราก็ฆ่าเบคอนอีกทีคุณดูคิดว่าไงวะเพราะว่า Leviathan ไม่ทำร้ายเรานะครับผม Leviathan ไม่ทำร้ายเรานี่ไงล่ะแผนเด็ดคุณดูฮะยิงเบคอนยิงเบคอนให้ตายเบคอนตายไงล่ะ <laughs> พวกนี้กำลังตี Leviathan กันโดยไม่รู้เลยว่าเลือดมันเยอะมากครับผมตีไม่ตายตีไงก็ไม่ตายนะครับผมส่วนเราก็ไปตีตัวอื่นแทนเอากูตายแทนและเราสามารถสุ่มเผ่าได้โดยใช้ 1,000 เรามีพอดีเลยเพราะงั้นแล้วคนดูขอจัดหน่อยแล้วกันได้เผ่าอะไรนะครับผม ดูมาน้องพี่ได้เผ่า <laughs> เงือกมา <laughs> อาจจะเพิ่มความอึดก็ได้อาจจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วตอนนี้นะครับผมเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วแน่นอน <laughs> คนดูดูนี่ผมได้กลายเป็นมังกรเวอร์ชัน กินผลสมายมาแล้วนะครับผมแกต้องโดนพลังของฉันแกจะหนีไปไหนงั้นเหรอนี่เนี่ยพลังกวาดล้างเห็นถึงความแข็งแกร่งของฉันหรือยังล่ะฮะเจ้าหนุ่มแกไม่รอดแน่ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะทำไมยิงไม่โดนเลยแผนเดิมคุณจอเขาตี Leviathan กันเราก็มาจัดการเจ้าพวกนี้อีกทีนึงนะครับผมนี่กวาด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 เรียบร้อยครับผม Leviathan ตายไม่ใช่ที่คนตาย Leviathan ยังอยู่นะครับผมแต่เราก็กวาดตัวเก็บตัวหลุดเรียบร้อยไงล่ะเก็บตัวหลุดนะครับผมนี่ไงดูฮะเรามีดาบโยรุด้วยแล้วมีดาบโยรุที่เติมมาดาบโยรุเติมมาเอ้าหนีไปไหนมีทั้งผลปีศาจทั้งดาบโยรุคุณว่าโกงไหมว่าเติมมาเพิ่มไหมนะคนดูสายเทพถูก นี่แน่พลังไฟของฉัน ทำไมกดฟันไม่ได้นี่แน่ นี่แน่ต่อย <laughs> ต่อยไล่ต่อยมาดิมาดิมาดิฟันฟันฟันนี่เนี่ยต่อยเจอพลังไฟของฉันเรียบร้อยกูดูตาย <laughs> มึงตาย ดูดิ หน้าก็ดู <laughs> ผลพระนี่มันโกงสุดแล้วก็ดูฮะผลพระข้างอ่ะคนดูเจอโมจิของฉันหน่อยเป็นไงเจ้าเสือนี่ไงอุยพระมามึงพระมาก็โดนเสือโดนเรียบร้อยเสือตายเห็นไหมก็ดูพระแค่สแปมอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแม่งขนาดเกมบัตรแบนแม่งก็ยังโกงนะสำหรับในส่วนผลพระนะฮะ นี่ของแท้ก็โกงนะครับผมนี่ <laughs> กระเด็นอีกตัวแล้วก็ดูเราต้องรักษาระยะห่างไว้รักษาระยะห่างไว้นะครับผมผลเราตีไกลได้ผลตีไกลได้นะครับผมต้องจัดการให้ได้เจ้าหมอนี่ นี่แน่นี่แน่นี่ไงค่อยๆกระเด็นทีละตัวนะครับผมเรียบร้อยอย่างนั้นแหละผมบอกเลยมันมีแค่ cooldown นะที่มันยังพอสู้ได้อยู่ถ้าเกิดไม่มี cooldown แล้วก็ซวยอ่ะแมมมอสที่ใกล้ตายนะฉันจะส่งคอให้เองแกจะหนีไปไหนเจ้าแมมมอสแกหนี <laughs> ไปไหน แกจะโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอแต่โทษทีฉันหลบได้นี่เนี่ยพลังของดาบ <laughs> มีฮอกเรียบร้อยคนดู <laughs> ท่า Dark Slash นะครับผมโคตรแรงเราสู้ใน area นี้ไม่มีใครสู้เราได้เลยคุณดูเพราะว่าอันนี้มันคอยปกป้องเรานะครับผมใช่ไหมคนดูฮะมันไม่ฆ่าเราใช่ไหมเนี่ยคนดู Leviathan ไม่น่าจะฆ่าเรานะครับผมอุ้ยใครบอกไม่ฆ่าทำไมเลือดกูลดนี่ ทำไมเลือดเราลดก็ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้กันละกันนะครับผมดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับผมสำหรับ Blox Fruits Blood Bash ก็คือ Blox Fruits แต่เวอร์ชันที่แย่กว่าครับผมฮะไว้รออัปเดตเราจะมาเล่นกันและการสลับผลคิสเน่นะครับผมคุณดูฮะบ๊ายบาย แล้วเหลือจะเชื่อก็ดู map อัปเดตเฉยเลยนะครับผมคุณดูฮะก็เรามาลอง test กันแล้วกันนะครับสำหรับผลใหม่ก็คือเห็นไหมก็ดูผลแมวเหมียวที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมและนั่นก็คือผลคิซึเนะนั่นเอง <laughs> แม่ของจริงว่ะคนดู map ของจริงยังไม่มีเลยคนดูฮะของปลอมมาซะแล้วว่าไงเจ้าแมวเหมียวเอามาลองดูกันนะครับผมของปลอมแม่งอัพไวของจริงนะครับผมโอเค โอ้ย Blue Flame Body นะครับผมทำให้ตัวเป็นไฟแล้วก็ระเบิดพลังใส่โอเคสวยใช้ได้ถ้าแซดผมอยากลองแปลงร่างนะครับผมเป็น Super Fox ก็คือ มีเสียงแมวด้วยไงล่ะคนดูไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยน้องถามหน่อยไม่เหมือน จิ้งจอกเก้าหางตรงไหนน้องดูดิยังไงก็เหมือนของจริงจะจัดเลยนะครับผมแมวเหมียวนี่ไงเจอหน่อยมาเจอหน่อยมาอ่ะ